เปิดราคาบ้านนางเอกซุปตาร์พ่วงตำแหน่งผู้จัดละครคนดังแอนทองประสม บนที่ดินผืนงามย่านสุขุมวิทที่เธอซื้อไว้เมื่อ 15 ปีที่แล้ว ซึ่งเธอเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ราคาที่ซื้อในตอนนั้นยังไม่แตะหลัก 20 ล้านบาท แต่บอกเลยว่าวันนี้ ราคาบ้านบนที่ดินย่านสุขุมวิทของแอนทองประสม พุ่งไปไกลแล้วนะจ๊ะ และหากเปิดราคาประเมินที่ดินในปี 2568 ทำเลทองอย่างย่านสุขุมวิทนั้น ตารางวาละไม่ต่ำกว่า 230,000 ถึง 750,000 บาท บ้านหลังนี้ของแอนทองประสม เธอบอกเล่าไว้ว่าเป็นบ้านเก่าอายุประมาณ 30-40 ปี ที่เธอนำมารีโนเวทใหม่ ให้เป็นสไตล์ของตัวเอง ที่มีความผสมเป็นความวินเทจและโมเดิร์นอยู่ในหลังเดียวกัน ด้านนอกว่าสวยแล้วนะคะ ด้านในบอกเลยว่าตกแต่งไว้อย่างลงตัวมาก เป็นบ้านเล่นระดับที่มีมุมหลากหลายจริงๆ ส่วนพื้นที่ของตัวบ้านนั้น แอนทองประสมบอกไว้ว่าราวๆ 200 ตารางวา ซึ่งราคาตอนนี้คูณตารางวาเริ่มต้นที่ 250,000 เข้าไป ไม่ใช่แค่ 20 ล้านบาทที่เธอเคยซื้อไว้แล้วนะคะ แต่เป็นระดับ 50 ล้านกว่า นี่เฉพาะแค่ที่ดินเท่านั้นนะคะ ไม่รวมตัวบ้าน บอกเลยว่าเธอสวยและรวยมาก นอกจากนี้ แอนทองประสม เธอยังมีธุรกิจ แอนเพลส เป็นที่พักและคอมมูนิตี้ย่านพัฒนาการอีกด้วย อย่างนี้จะไม่ให้เรียกว่าเศรษฐินียังไงไหว